ใช้โปรแกรม GM ใช่ป่ะ
ไม่มีโปรแกรมในทั้งสิ้น no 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 โปรแกรม
สวัสดีครับ จะมา
ซื้อที่ฟาร์มเกาะมันรัวๆจัง แต่ตัวไม่รู้
โดนรู้ยังไงกูยิงหัวกูจ้า
แต่ตัวไม่รู้ คำนี้ออยควรจะพูด
ไม่ช่วยพวกเราไม่ใช่เหรอบวกทางกลางเลยเปล่า
กูดันกลางนะเนี่ย มึงพูดตอนนี้ไม่ทันแล้ว อยู่ไหนวะ
อยู่ข้างๆแน่เชื่อกูดิ กูแหลก
อ่ะกูเปิดฟังนี่เลย
ก็เครื่องแหลกก็เล่นขึ้นแก๊สได้ครับ
ไป
เฮ้ยอ้อยอยู่ตรงนั้นอ้อยอยู่ตรงนั้น
นั้นไหน
ตรงกลางตรงกลาง
กลางไหนวะ
กลางบ้านเราเนี่ย ไปฝั่งนู้นแล้วโมระวังโมระวัง มันไม่เจ็บหรอวะ
เฮ้ยปืนในนี่นี่ว่ะพีอะไรสักอย่าง
พี่สาว
PA อะไรสักอย่าง
พีเอพี
ใจเย็นปั๊มยาอยู่
เว้ยออยแรง
พีเอพี
อุ้ย
หัวนะครับหัวหน้าครับ
กูหัว
มาถึงใคร
กูเนี่ยหัวแตกเนี่ย
<laughs> ชุบได้ป่ะไม่ได้ใช่ไหม
แอน
ฮึบ
ทุบเลยว่ะ
เออจิ๊บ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 
ไอโตเต้นท่ารอโตเต้นท่ารอโตหยาบหยาม
ง่วงง่วงง่วง
ง่วงอยากลงไปนอนเลย เอาให้เลยโต้บอกอยากลงไปนอนกับพื้น
กันไว้ก่อนผมมึงตาย เฮ้ย
อยู่บนวิ่งไปแล้ว
เป็นไรอ้อย อ้อยมึงอย่ากลัวมึงอะชนะกู ไง
ไอ้โคตรรู้ ฟังเว้ยวะ
มือพัฒนา
พัฒนากันเร็วเกิน เฮ้ยไม่เอา ไม่เล่นกับลูกแคนครั้งแรกฝีมือพัฒนาเป็นอย่างนี้ดีแล้วเนี่ย นะ
กูยังไม่รู้เลยว่ากูไปฝึกจากไหนมาวะ
เออกูว่าไม่รู้
ต่างประเทศป่ะ
ฮะ
ดูซื้อที่ฟอร์มเกาะก่อนละกัน
ต่างประเทศไปแข่งที่ดูไบ
ซื้อที่ฟอร์มเกาะก่อนละกันหมวกแตก
ไอ้โมไง
เฮ้ย
ผู้ที่หล่อที่สุดในดูไบก็ไม่แข่งที่ดูไบนะ
โม่มึงเหลือหนึ่งใบใช่ป่ะหรือหมดแล้ว
บางโม เหลืออีกหนึ่งใบ
สวย
ถ้ากดกากบาทมันจะเป็นไงวะ
กูก็อยากรู้นะ
เดี๋ยวมึงอย่าเสี่ยงถึงช่วยกู
อุ้ยหัวนะ อุ้ยอุ้ยกูหัวแตกเลยหัวแตกเลย
อุ้ยมึงเจ็บหนักนะ ใคร
กูไม่มีหมวกแล้ว ต้องออกขึ้นมาทำไมวะเนี่ย
หัวนะหัวนะ
อุ้ย
ตัวคนโหดอ่ะเดี๋ยวนะ ทำยากันแบบ
จะ
เฮ้ยเจอตีนยิงตีนได้ไหม
ยา
เอาเจอเหรอ
กูเจอตีน
เอาเดี๋ยวกูปิดให้เดี๋ยวกูปิดให้
อุ้ยโคตรเวอร์อะ
มึงตายอีกแล้วเพื่อนกู
ทำไมร้อนเลย
ร่วงโดน
ก็เอาใส่ตรงนั้นให้หน่อย
โอ้ย
เอาใส่
ร้อนหัวร้อนผมก็พลัง
ออยมึงอย่าแตะซองยาวนะออย กูไปเปลี่ยนเป็น MP40 ดีกว่า โอ้โห
โอ้
โอ้โหเป็นไรโม มึงไม่ใช่เปลี่ยนแล้ว
ดูเสียงดิ
มันเอาหยิบรัดแล้วนะ โอ้ยใจเย็นๆออย
ดูมันเล่นดิ เฮ้ย
เวลาตาสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ยังมีแบบนึงแต่ถ้าเราชนะตาสุดท้าย
เหล็กก็ตาสุดท้ายแล้วไง
เฮ้ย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 เหี้ยโอ้ย เหี้ย
เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้ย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 เฮ้ยไม่น่าเล่นอะไรเลย
เฮ้ยมึ งอ้อโม่เดี๋ยวกูแพ้เชื่อกูดิ
แต่ออยเสีย ไอออยเสียกล้องยานะ เสียกล้องยาฝั่งกล้องนะ
เพราะอะไรวะ
ปนายโดนไปนัดหนึ่งกูไม่อยากไอออยโต้อีกแล้ว ต้องการอะไรบอกกูด้วยหน่อย
มันมีซองครับ
มึงก็มีบอ
เอาถ้ากูแพ้ล่ะ
มึงยิงได้เลยออยมันเหลือ50เองเลือดอ่ะ เพื่อโตกดทาเล่นเพื่ออะไร โตกดทาเล่นเพื่ออะไร กดทาเล่นเพื่ออะไร ทำไมแบบนี้กูไม่เห็นท่าวะ แต่กูได้ยินเสียง โป้งโป้งโต้อัดตัวเน้นๆเลย
โอ้ตัว เอากูต่อ
ตายไหมอ่ะ
เลือดเหลือเท่าไหร่อ่ะ อุ้ย
ใจมาไม่ นอเนียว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 ้
โอ ยเก็บสไนกูไปใช้ด้วยโต้
นอเนียวโอ้ยหาใช่เหรอ
เออ
สนายอะไรคะวะเอ้ย
สไน AW นัดละ50อ่ะ โดนทีเดียวมึงเกือบไปหวันอะนัดเดียว
ใช่เปล่าอุ้ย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 
ออยสไนอัดตัวเลยเหรอ
อุ้ย
อุ้ยออยสไนอัดตัว โตยิงเลยไม่ต้องการให้วอแล้ว
เชี่ย
บอกเร็วยิงเลยไม่ต้องการให้วอ
มันเร็วสไนมันเร็ว
แล้วสไนต่อ
ไอ้โมไอ้โมไอ้โม ไอ้
แล้วสไนต่อว่าอะไร
สอง แล้วแต่ใช่ปะ เฮ้ย SK อุ้ย SK ออกไปทำไมว่าจะฝึกฝีมือซะหน่อย จะภาษาเล่นได้วันเดียว
GM เอาสิ่งของที่ไม่น่าออกเอาออก
ไม่น่าเลยเอาเดเตอร์กับนี่ออก สองควงกูรู้ไม่ต้องเล่นหรอก
ตั้งห้องอะลบเกมทิ้งเลย
<laughs> เดี๋ยวเสือกันลองควงออกอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นกูยังวิ่งไม่ถึงไหนเลย
โง่
โอ้ยมึงเกินไปบางทีอ่ะ
มีบอกว่า
ดีแล้วมันไม่มีบาเลตถ้าบาเลตนี่เรารู้วอลตายอย่างเดียว
เฮ้ย ว้าว
อย่าตัวดิกูจะตายโอ้
เฮ้ย ไอ้ตู้อะไรจะตัวไอ้ตู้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 ต่อหัวตู้ต่อหัว
เอาโอ้ยกูติดบักโอ้ย จะตายกูจะตาย
กูเดี๋ยวกูขึ้นไปเองมึงก็ ใจร้อนว่ะเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
อย่าตัวดิ
เอาตัวตัว
เหี้ย
เอาไปเอาไปเอาไป
<laughs>